ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
น่ารักจังเลย ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้เป็นใครก็สบายใจได้ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิตถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต
สายเหลืองสายแข็งหรือจะสายเดี่ยวสายเขียวสายห่างหรือว่าสายแปดนิยมถ้าแปลกต้องสายย่อ เห็นเธอที่ไรจะมาเต้นรัวรัวแค่เราคนละขั้วชัวร์ชัวร์ก็ไม่ชอตมองจนฟ้าปิดเปิดปิดและระเบิดวงจรไฟฟ้าเปิดยังไงก็ไม่
เฮ้ยผู้ชง วันเนี้ย แกไม่ต้องไปกับฉันก็ได้นะเว้ย
โอ้โหไม่ได้เลยครับวันนี้คุณหมอสั่งมาว่าต้องให้ไป
สั่ง สั่งว่าอะไรวะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คุณหมอเนยบอกว่า วันนี้ฉันจะพาคุณปาร์คและผู้ชงไปกินหมูกระทะ เพื่อเป็นการตอบแทน ต้องไปกินด้วยนะ
ไอ้ แล้วไอ้ท่อนไหนวะที่มันเป็นคำสั่งเนี่ย
ต้องไปกินด้วยนะไงเฮีย เนี่ยแหละประโยคคำสั่ง
เออยอมก็ได้วะไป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 
เอ้าเฮีย
เฮ้ย
เฮียรีบไม่เหรอดับเครื่องทำไมเล่า
ไม่ได้ดับมันดับเองโอ้ยแล้วเป็นไรวะเนี่ย
โอ้โห สงสัยมันคงประท้วงเฮียนั่นแหละ เฮียไม่คิดจะซ่อมรถก่อนเหรอ
ไม่ส่งไม่ซ่อมมันแล้วเสียเวลาถ้ามันอยากจะพักก็ปล่อยมันไปเถอะ
แล้วนี่เราจะไปกันยังไงอะ
ลงวิ่งครับผู้ชมไปครับ
เฮียเฮียไกลเลยเฮีย โอ้ยบ้าแล้ว
ขอโทษนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ลงทะเบียนแล้วหรือยังคะเป็นอะไรมาคะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะอยากจะพบคุณหมอสักหน่อยนะคะ
คุณหมอใช่ไหมคะพบเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอว่างอยู่ที่ห้องตรวจค่ะ
อ๋อดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปพบคุณหมอก่อนนะคะ
ได้
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยเอามาฝากคุณหมอแล้วคะ
อืม
นี่กินแล้วแบบ น่ากินจังเลยอะค่ะ
ค่ะ
นี่ไหมคะ
เอามาฝากคุณหมอค่ะ เอามาฝากคุณหมอจริงๆค่ะ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจ๊จอยบ้านโคก แกกล้าดียังไงมาแย่งแฟนฉัน
หมอเปล่าแฟนใครนะครับหมอมีลูกมีเมียแล้วหมอจะไม่ยุ่งครับ
อ้าวแล้วหมอผู้หญิงอ่ะ
ไม่ทราบครับเห็นว่าวันนี้ลากิจครับ
เอ่อขอโทษทีนะหมอที่ทำให้ตกใจ ไปละ โชคดีไปนะหมอเนยไม่งั้นวันนี้ได้เลือดแน่ โอ้ยทุเรียนนี่ก็หนักจังเลยโอ๊ยโอ๊ย
เป็นเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
คุณอีกแล้วเหรอคะ
ครับ เออคุณไม่สบายหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะพอดีทุเรียนมันหนักนิดหน่อยจอยก็เลยเซนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวผมช่วยถือดีกว่าครับ
อ๋อ
ผมไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพอดีว่าอีกอย่างทุเรียนเนี้ยจอยไม่ได้ทานเองด้วย
อ้าวเหรอครับ แล้วคุณเอาไปให้ใครอะครับ
จอยจอยเอ่อจะจะอ๋อจอยจะเอามาให้คุณนนท์เนี่ยแหละค่ะอยากจะขอโทษเรื่องที่ทำเสื้อคุณนนท์เลอะวันก่อนนะคะ
เหรอครับ
ค่ะ
ผมชอบกินทุเรียนมากเลยครับ
อุ้ยตายแล้วจริงเหรอคะเนี่ย
จริงครับยิ่ง เละๆกลิ่นแรงๆเหลืองๆเนี่ยครับผมชอบมากเลยครับไปไปกินที่ร้านผมไหมอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะนะ แอร์เย็นๆสบาย
ได้เลยค่ะพอดีจอยกำลังร้อนอยู่พอดีเลยค่ะ
ครับ
งั้นไปกันเลยนะคะ
ไปเลยครับ เชิญเลย
ได้
ครับ
หมอเนยครับผมมารับแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
เป็นไงครับรอนานไหมฮะ
ไม่นานค่ะ ห้าสิบแปดนาทีสี่สิบสองวิ
โอ้โห นี่คุณเป็นกรรมการโอลิมปิกหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเนยเป็นคนนัดพวกคุณมานี่นา ว่าแต่ ทำไมเหงื่อออกกันขนาดนี้คะ ไปวิ่งหนีใครมา
เปล่าครับพอดีรถเฮียเขาเสียเขาเลยบังคับให้ผมวิ่งมากลัวจะช้าครับ
นี่ วิ่งกันมาตลอดทางเลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรเลยครับพวกผมมันสบายมากไม่เหนื่อยหรอกครับว่าแต่เราจะไปกันหรือยังครับ
ไปเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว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 ก่อนครับ ขอถามไม่ดีครับ ที่ร้านนี้มันอีกไกลไหมครับ
อยู่แค่ตรงนี้เองห้านาทีก็ถึงแล้ว
ไปกันดีกว่าครับ โอ้โห คุณเนยครับ ตักมาเยอะขนาดเนี้ย คุณเนยจะทานหมดเหรอครับ
หมดแน่นอนคุณ เพราะว่าตั้งแต่เช้าอ่ะฉันยังไม่ได้กินอะไรสักคำเลย มัวแต่รอคุณนั่นแหละ
อุ้ย
ถึงคุณหมอเลยนะครับ จะกินไม่หมดแล้วก็เดี๋ยวผู้ชมมาจัดที่เหลือให้เองเลยครับ
นี่อาเนยเลี่ยงเจริญอาหารเหมือนเดิมนะ
ผมก็หนูยังเด็กอยู่อะค่ะเจ๊กินเยอะๆนี่โตไวๆไงคะ
นี่กินเยอะๆนะเอากินไม่หมดจะค่าปรับนะ
ครับ
ไม่ได้กินข้าวปรับหรอก
นี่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 
อะไรคุณ
ผมรู้อะจริงๆอะเจ๊เขาแค่มาเดินเช็คดูว่าเราตักเนื้อเยอะเกินไปหรือเปล่า จริงๆนะ
พูดไปคุณ เจ๊เขาเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าเขาเป็นคนน่ารักนะ
อืม
ผมว่าที่นี่โต๊ะเยอะเหมือนกันนะครับ
เนื้อย่างที่เนี่ยอร่อยอย่างที่คุณเนยบอกจริงๆด้วย
อร่อยจริงๆสิคุณอ่ะ นี่ไง คุณลองชิมดูดิ เนื้อชิ้นเนี้ย
อ่ะจริงเนี่ยอ่ะป้อนป้อนป้อนอ่ะอ่ะ โอ๊ย คุณเนย นี่มันเนื้อไม่สุกเลยคุณ โอ้โห
ก็นึกว่าคุณชอบของสดไง
อืม
เฮียเขาไม่ได้ชอบของสดหรอกครับเฮียเขาจ้องจะกินตับอยู่
กินตับบ้านแกเสียผู้ชม นี่ถ้าฉันเป็นผีนะ ฉันน่ะจะมาบีบคอแกคนแรกเลยไอ้ผู้ชม
เบา
ไอ้ไอ้ไอ้จอยจอย
นั่นนั่นเจ๊จอยพี่นุ่นนี่เนี่ย
ใครเหรอคะ
อ๋อ พอดีเป็นพี่ที่รู้จักกันนะครับ เขาขายส้มตำอยู่ที่ตลาดนะฮะ
เอางั้นคุณก็ทักสิคะคนรู้จักอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวจะเข้าไปรบกวนเขาเปล่าๆมากับผู้ชายซะด้วย
เจ๊จอยครับ พี่นนท์ครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ
ผู้ชม
เออสวัสดีครับเจ๊จอย
สวัสดีค่ะเจ๊จอย
สวัสดีค่ะ ใครคะ
เอ่อชื่อเนยค่ะ เป็นหมออยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อเนย
ค่ะ
เป็นหมอ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะน่ารักจังเลย
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้ เป็นใครก็สบายใจได้ ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้าน เพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิต ถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต
เอ่อพอดีเนยเป็นเพื่อนกับป้ากับผู้ชงอะค่ะ
อ๋อ เป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ค่ะ
ผู้ชม
อ่ะคุณนนท์รู้จักกับผู้ชงได้วยเหรอคะ
รู้จักกันครับพอดีผู้ชมก็เป็นลูกค้าที่ร้านนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นไปเลยครับผู้ชม
พอดีผมไม่ชอบสายเหลืองนะครับผมชอบสายแข็งนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่สายเหลืองก็ไปได้นะครับ ร้านพี่อ่ะยินดีต้อนรับทุกสายอยู่แล้วครับ
อะไรกันเหรอคะสายเหลืองสายแข็งเออทุเรียนหรือว่าสากอะไรพวกนี้เหรอคะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะไฟไหม้เหรอตายแล้ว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 
สติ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 
เฮ้ยคุณเนยครับเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรค่ะแต่เหมือนมีระเบิดข้างในอะคุณไม่รู้มีคนเจ็บหรือเปล่าอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ผมว่าเราอยู่ห่างๆไว้ก่อนดีกว่านะครับ
แต่ว่าข้างใน
ช่วยด้วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้แผงปลั๊กไฟไฟไหม้แผงปลั๊กไฟอ่ะ
คุณปา ช่วยหน่อยค่ะ
ผมอ่ะ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมต้องไปตัดสวิตช์ไฟที่แผงไฟก่อนนะเฮ้ยไอ้ผู้ชงเดี๋ยวแกไปหาถังดับเพลิงก่อนนะแล้วก็เอามาฉีดที่แผงไฟแต่รอสัญญาณฉันก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคไปเลยขอโทษนะครับ
ระวังด้วยนะคุณ
เฮ้ยผมผมไปได้ผมไปได้
ระวังตัวด้วยนะคุณนนท์
ไม่เป็นไรนะคะเจ๊
ไฟอ่ะมันจะไม่ลุกพึบมาอีกใช่ไหมอาตี
ไม่น่าจะลุกขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าแผงไฟที่เจ๊ประกอบขึ้นมาเองเนี่ยมันไหม้หมดเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ ผม หาถังดับเพลิงไม่เจอเลยครับ
โอ้ยไอ้ผู้ชงเขาดับกันไปเสร็จตั้งนานแล้วเนี่ยคุณนนท์เขาไปเอาถังมาดับให้
พอดีผมบังเอิญไปเจอที่กำแพงครับผมเลยเอามาดับแล้วครับ
แล้วทำไมไม่มีใครบอกผมก่อนเลยล่ะครับเนี่ย
เจ๊ใช้ไอ้ปลั๊กพ่วงพวกนี้มานานหรือยังครับ
พวกก็ใช้ตั้งแต่เปิดร้านน่ะ
เหรอครับแล้วมันเคยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่นะใช้มาตั้งนานแล้วนะวันนี้แหละ
ทำไมอะคะคุณ
เท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะตั้งแต่ผมวิ่งเข้ามาดับเพลิงกับคุณนนท์เนี่ย ผมก็เห็นไอ้สายไฟเนี่ยระโยงระยางเต็มไปหมดเลยและไอ้สายไฟพวกเนี้ยก็มาจากปลั๊กพ่วงที่มันไม่ได้มาตรฐานอีกตั้งหลายตัวนะครับ
ปลั๊กพ่วงเหรอคะ
ใช่ครับไอ้ ปลั๊กพ่วงแบบเนี้ยฮะ
อ้าวอ้วนก็เห็นเป็นสายไฟเหมือนกันอ้วนก็จะเสียบต่อๆมันก็ใช้ได้นี่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเจ๊ เพื่อความปลอดภัยของเจ๊แล้วก็ลูกค้าที่มาร้านเจ๊ด้วยผมแนะนำนะครับให้เจ๊เดินไฟใหม่ทั้งร้านเลย แล้วก็เปลี่ยนแผงไฟใหม่ติดเบรกเกอร์แล้วก็ขอให้เจ๊เนี่ยเลิกใช้ไอ้ปลั๊กพ่วงที่มันไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับผมถามเจ๊หน่อยนะครับ เจ๊ใช้ไอ้ปลั๊กพ่วงแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ
โอ้พอดีช่วงหลังๆอ่ะกิจการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะอัวก็เลยอยากจะถอนทุนคืนเร็วๆอัวก็เลยเพิ่มโต๊ะกับกระทะอีกสิบที่ อัวยังมีตู้แช่เนื้อสดกับผักตู้เย็นใหญ่ๆอีกหนึ่งหลังแล้วก็มีแอร์สองตัวติดห้องนอนอัวกับออฟฟิศ
โอ้โห
โอเคครับงั้นผมไม่สงสัยแล้วว่าทำไมอ่ะไฟมันถึงเกินแล้วมันย้อนกลับ แถมเจ๊ยังใช้ไอ้ปลั๊กพ่วงที่ไม่ได้มาตรฐานพวกนี้อีกนะครับ มันทำให้เกิดความร้อนครับแล้วก็เกิดไฟไหม้ตามหลังมา
โอ้ยเอาไงเอาไงก็ได้เนี่ยให้ร้านอัวออกมาขายได้เหมือนเดิมอ่ะเนี่ยอัวกลัวขาดทุนเนี่ยดูลูกค้าหนีอัวหมดแล้วเนี่ย
ก็อยากจะช่วยอยู่นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ผมก็ไม่ได้เอามา แถมรถผมยังเสียอีก
ที่ร้านอ่ะมีรถขนของนะแล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายอัวออกคนเดียวเลยนะ
งั้น แกกลับไปเอาอุปกรณ์ที่ร้านได้เลยนะ
เจ๊จัวครับรถจอดอยู่ที่ไหนอะครับ
โอ้ยดีๆตรงนี้เลยตรงนี้เลยมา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 เดี๋ยวเจ๊พาไป
อย่างนี้เราก็อดกินหมูกระทะได้สิคะคุณนนท์
ใจจริงแล้วพี่อะไม่ได้อยากกินหมูกระทะเลยครับ พี่กลัวอ้วนอะ แล้วแล้วอย่างครับมันก่อนอะพี่อยากตอบแทนจอยครับพี่เอาทุเรียนอร่อยอร่อยไหมพี่กินอะ
ไม่ทานหมูกระทะกลัวอ้วน
แล้วแล้วอย่าง วันนี้ พี่ได้มาเจอความเท่ของน้องปาร์คครับ หัวใจพี่ มันเต้นไม่เป็นจังหวะเลยครับ ปาร์คครับ
ครับครับ
ปาร์คสนใจมาเป็นสายเหลืองของพี่
โอ้ย พี่นนท์ครับเออไม่ดีกว่าครับพี่ผมเกรงใจครับอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ชอบล้างตู้เย็นครับพี่
อะไรกันนะคะเดี๋ยวสายเหลืองเดี๋ยวล้างตู้เย็นโอ๊ยนี่จะจอยงงงงไปหมดแล้วนะคะ
สายเหลืองก็พวกแบบ ชอบไฟป่าเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ
จอยครับอย่างน้อยจอยก็มีเพื่อนสาวเพิ่มมาอีกคน
เปิดเป็นยังไงก็ไม่ ระวังช็อต
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะน่ารักจังเลย ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้เป็นใครก็สบายใจได้ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิตถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต